ว้าว เจสและแดนนี่พวกเธอเต้นได้เท่มาก เจ๋งจังเลย ชุดของพวกเธอก็เปลี่ยนสีด้วย ดูสวยแล้วก็เป็นสีรุ้ง ดูเหมือนจะเป็น challenge แบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร รู้อะไรไหม มาเริ่ม challenge ครั้งใหม่กันดีกว่า challenge อาหารสีรุ้ง ไปดูกันเลย ต้องสนุกแน่นอน โอ้โห เครื่องกดหมากฝรั่งอันเบ้อเริ่ม มีหมากฝรั่งครบทุกสี ใช่แล้ว น่ากินจัง ฉันอยากลองทุกสีเลย งั้นก็ให้แดนนี่เริ่มก่อน ไม่มีปัญหาฉันพร้อมแล้ว งั้นสีแรกคือสีแดง กดปุ่ม แล้วก็มาดูกันหมากฝรั่งหล่นลงมา มุ่งมาหาเราแล้ว สีสวยจัง อืม วิเศษ และลูกโป่งก็ใหญ่ด้วย เจส ตอนนี้ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันต้องการหมากฝรั่งสีเขียวและเยอะๆ โอ้โห ดูสิไหลลงมาสามอันพร้อมกัน อ้ำอ้ำอ้ำลูกโป่งก็ออกมาสวยด้วย แดนนี่ถึงตาเธอแล้ว รู้อะไรไหม กดปุ่มทั้งหมดพร้อมกันเถอะ ไอเดียเจ๋งมากเอาสิ โอ้โหหมากฝรั่งทุกสีหล่นลงมาพร้อมกัน อืม อร่อยจังเลย ทีนี้ก็เป่าลูกโป่ง ออกมาหลายสีด้วย ฉันก็อยากลองเคี้ยวหมากฝรั่งหลายๆสีพร้อมกัน ลูกแรกเข้าไปแล้ว ลูกที่สองโอ๊ยพลาดซะได้ แต่ไม่เป็นไร ทีนี้ก็เป่าหมากฝรั่ง ฮะ ลูกโป่งเจ๋งจังเลย เพื่อนๆ พวกเธอมีหมากฝรั่งเยอะมาก สามารถผสมเข้าด้วยกันและสร้างรสชาติที่ไม่เหมือนใครได้ และก็สีด้วยนะ เอาล่ะ มาลองสีส้มกัน แล้วก็สีแดงด้วย เจส เธอมีสีฟ้าและสีม่วงเหรอ ให้ฉันได้ปะ ก็ได้เอาไปสิ ขอบคุณนะ ใช่แล้วพวกเธอโชคดีมาก ใครก็ใฝ่ฝันถึงเครื่องกดหมากฝรั่งแบบนี้ ใช่แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดเลยอะโอ้โห ฉันมีความสุขด้วย โอ้ ไอเดีย ฉันต้องการจาน และก็เม็ดป๊อปคอร์น เยี่ยมมาก ใส่หมากฝรั่งไปกำนึง ปิดฝาไว้ แล้วก็อุ่นเล็กน้อย เยี่ยม ฉันจะทำป๊อปคอร์นหลากสี มันดูน่ากินจัง อืม แล้วก็อร่อยเหลือเกิน เจส เธอทำอะไรอะ เอาหมากฝรั่งออกมาจากเครื่องหมดเลยเหรอ ไม่ยุติธรรมเลยนะ มันเป็นของส่วนรวมอะแต่ฉันเอามาก่อน แปลว่าทั้งหมดเป็นของฉัน เจสใจร้าย เธอแย่มากๆควรจะแบ่งฉันสิ แต่ฉันก็มีความสุขกับป๊อปคอร์น อยากรู้จังว่าเบนทำอะไรอยู่โอ้โหเขากำลังเล่นเกมใหม่จาก Multi Do Multi Do Sort และเขาก็ชนะด้วย ดาวน์โหลดเกมที่ Google Play และ App Store มันต้องสนุกมากแน่นอน อะไรกันเนี่ย ดูสิ มันคือโค้กสีรุ้ง ดูสวยงามเหลือเกิน เจสอยากลองแล้วล่ะ แดนนี่ดูสิ หลอดนี้มาทางนี้ ค่อยๆมาทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ใช่แล้ว โอ้โห มีหลอดมากมายพันกันอยู่ ถ้าลองดื่มผ่านหลอดนี้จะได้โค้กสีแดงแน่ๆ จริงเหรอ งั้นมาลองกัน เธอพูดถูกจริงๆ โค้กสีแดงอะแล้วมันก็อร่อยมากๆ ฉันก็อยากหาหลอดที่ใช่เหมือนกัน อ่ะ มาลองหลอดนี้กันดีกว่า โอ้ อย่างที่คิด ฉันได้โค้กสีม่วง อืม อร่อยจังเลย โอ้โห เหมือนอยู่ในเขาวงกตที่ต้องหาหลอดของโค้กที่เธอต้องการ เจ๋งอะ รีบลองโค้กทุกรสกันดีกว่า มันดูสวยมากๆอ๋อเห็นด้วย และรสชาติก็อร่อยเหลือเชื่อ เจส ดูสิ ฉันดื่มจากสองหลอดในครั้งเดียวได้ด้วยเนอะ รสชาติผสมผสานกันและกลายเป็นรสใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ใช่แล้วแดนนี่เธอพูดถูก อร่อยมากๆ พวกเธอสนุกจังที่ได้เห็นโค้กไหลผ่านทั้งหมดแบบนี้ เจ๋งมาก ไอเดียดีจริงๆ โอ้โห เหมือนอยู่ในดิสโก้เลยอะ บ้าไปแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ตลกจัง น่าเสียดายที่โค้กหมดแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้พวกเขาได้อะไรกัน มีขนมแสนอร่อยมากมายที่ถูกเรียงเป็นสีรุ้ง ต้องรีบลองทุกๆอย่างจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง งั้นเริ่มจากตรงไหนดี ฉันจะเริ่มจากสีแดง ขอชิ้นนี้แล้วกัน อืม มันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจัง ฉันก็อยากลองเหมือนกัน มาเริ่มจากสีม่วง ดูสิ กัมมี่ราสเบอร์รี่นะ และก็อร่อยจังเลย ตอนนี้ตาฉันแล้ว มันลองกัมมี่สีเหลืองแล้วก็สีเขียว และเยลลี่ริบบิ้นสีเขียวก็น่ากินมากๆ อืม อร่อยจุง มีรสเปรี้ยวเล็กน้อย แต่ดีจัง แล้วนี่คืออะไรอะผงสีเหลืองอะไรสักอย่าง โอ้ มันเปรี้ยวเหลือเชื่อ เจส ช่วยด้วย เอาอมยิ้มหวานๆไปสิ เดี๋ยวจะดีขึ้นเอง เธอดิ้นอย่างตลกอะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะลองอะไรดีนะ อืม อมยิ้มสีชมพูสวยจัง และก็หวานมาก เพื่อนๆ ตรงนี้พวกเธอมีขนมหวานหลากหลายชนิด เธอสามารถลองขนมใหม่ๆได้ตลอดไป แต่ท้ายที่สุดอาหารสีรุ้งก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ กินได้และกินได้ตลอดไป อ๋อ เยลลี่สีฟ้า อร่อยจัง อืม ลูกกวาดก็ดี ทีนี้ ฉันหิวน้ำนิดหน่อยมาดื่มแฟนต้ากัน โอ้ โทษทีนะ แล้วก็มากินคิทแคทของเราต่อดีกว่า ฉันชอบเยลลี่สีแดง ส่วนฉันชอบสีเขียว เปรี้ยวนิดหน่อย แต่หวานมากๆ เข้ากันสุดๆ โอ้ มันคือป๊อกกี้สุดโปรดของฉันเลย คุกกี้แท่งช็อกโกแลตสีชมพู อร่อยจัง ฉันเจอเยลลี่สีชมพูที่อร่อยมากๆ และก็มีลูกกวาดสีเหลืองข้างในด้วย มาลองดื่มนมกันดีกว่า โอ้เยี่ยมเลย นมมีรสชาติเหมือนกล้วย ส่วนฉันเจอหลอดน้ำเชื่อม มาลองกันเถอะ อะไรกันเนี่ย เปรี้ยวชะมัดเลย โอ้ย เจส เธอสบายดีไหม ฉันรู้สึกดีมากๆอ๋อเธอลองขนมเปรี้ยวหวาน เข้าใจแล้ว สวัสดีทุกคน ดูสิ เรามีเกมเจ๋งๆอะรีบดาวน์โหลดเกม Multi Do Sort ผ่าน Apple Store และ Google Play แล้วมาเล่นด้วยกันนะ